วันนี้มาตามวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อครับไทยอันดับที่ 13 ของโลกปะทะโคลอมเบียอันดับ 22 ของโลก ก่อนอื่นขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ วันนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยจะแข่งนัดสุดท้ายในการแข่งขัน รอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 เจอกับโคลอมเบีย โค้ชด่วนส่งนักกีฬาในวันนี้ส่งอัชราพรคงยศพิชยากกรำพรพันธ์เกิดปราชญ์ทัชดาวนึกแจ้งแต่ขาดวิภาวีที่วันนั้นของเดือนมา วันนี้บอกเลยว่าทีมไทยไม่กินหมูแล้วกันนะครับ เพราะทีมจากอเมริกาใต้ถือว่าได้เปรียบทีมไทยในเรื่องรูปร่างแน่นอน เซตแรกทีมชาติไทยอาศัยความไวและความเหนียวแน่นเอาชนะทีมโคลอมเบียไปได้ 25-19 แต้ม เซตที่ 2 ช่วงแรกทีมชาติโคลอมเบียนำไปก่อนช่วงแรกทีมไทยตามมาอย่างสูสีคู่คี่แต่โคลอมเบียแก้เกมของไทยนำมาตลอดเซตที่ 2 จนถึงช่วงที่โคลอมเบียนำมาถึงแต้มที่ 22-20 วิภาวีได้กลับมาช่วยเกมแต่ไม่สามารถช่วยให้ทีมไทยกลับมาได้ จึงแพ้ให้โคลอมเบียไป 25-20 จึงเสมอกัน 1-1 เซตที่ 3 ทีมไทยนำมาก่อนตลอดจนถึงกลางเกมโคลอมเบียตามติดถึง 14-14 แต้ม และมาแซงเป็น 14-15 แต้ม และโคลอมเบียนำเราตลอดจนมาถึงแต้มที่ 22 ทีมไทย มีเฮทำนำไปก่อน 23-22 และ 24-22 โคลอมเบียตามมา 24-23 และสาวไทยกลับมาชนะได้ 25-23 กองเชียร์หัวใจจะวายครับ 505 15 ตอนนี้ไทยนำ 2-1 เซต เซตที่ 4 ไทยเซิร์ฟโดยวิภาวีแต่โคลอมเบียรับได้และได้แต้มนำไปก่อน 1 แต้ม และในกลางเกมไทยสลับขึ้นนำกับโคลอมเบียมาตลอดกองเชียร์แทบใจวายจนต้องมาดิวกัน ที่ 22-22 แต้ม และเป็นทีมไทยที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 28-26 งานนี้เหนื่อยมากๆครับสรุปสาวไทย เอาชนะไปได้ 3-1 เซตยังไง ก็ขอกำลังใจให้สาวๆต่อเลยครับไปเจอกันที่เอเชียนเกมเลยครับ แอดมินขอกำลังใจให้โดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกๆ